ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเอ็กก็ได้มาเซ็นทรัลขอนแก่นว่าจะมาถ่ายต้นคริสต์มาสก็เลยแวะมาซื้อของที่ท็อปเพราะว่าช่วงนี้เราตื่นสายทำกับข้าวไม่ค่อยทัน ก็เลยมาซื้อกราโนล่าเอาไว้กินนะครับทุกคนแค่ใส่นมก็จบเลย เอ็กกับพี่ริวก็กินด้วยกันได้เช่นเดียวกันก็เลยมาดูของเป็น YoungerFarm นะครับผมกราโนล่าธัญพืชอบกรอบ ซึ่งเอ็กกำลังคิดอยู่ว่าจะเอารสไหนดี มีรสสตรอเบอรี่และผลไม้รสช็อกโกแลตมอนนะครับผมแล้วก็รสสตรอเบอรี่โยเกิร์ตและเบอร์รี่ คุณคิดอยู่นานมากก็เลยถามพี่ริวพี่ริวเลยบอกว่าเอาทั้งหมดสามรสเลย ก็เลยหยิบมาหมดสามอันเลยครับทุกคน <laughs> ราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับทุกคนสาหาซื้อได้ที่ท็อป นี่นี่เลยนี่เลยได้มาสามรส <laughs> ซึ่งเหตุผลที่เอสซื้อกราโนล่านะคะเพราะว่าบางวันเอสก็ตื่นเช้าเกินบางวันก็ตื่นสายเกินแล้วแบบเวลาตื่นมันก็ทำกับข้าวไม่ทันกว่าจะสั่งมากินมันก็นานใช่ไหมทุกคนเอสก็เลยมาเลือกเป็นกราโนล่าเอาไว้กินนะครับใส่นมก็ได้หรือว่าจะกินเป็นแบบโรยท็อปปิ้งกับโยเกิร์ตแล้วก็ไอศกรีมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอุ้ยไอศกรีมหรือว่าจะใส่กับสลัดก็ได้นะครับนี่เขาไม่แต่งเขาไม่ได้แต่งสีด้วยนะครับทุกคนไม่มีสีและไม่ได้เลียนกลิ่นแบบธรรมชาติทุกคนไม่มีผสมครีมเทียมด้วย แล้วก็ไม่ผสมไข่เนย ไม่ผสมแป้งสาลีใครที่เป็นวีแกนหรือว่าเป็นมังอันเนี้ยก็สามารถกินได้เช่นเดียวกันนะครับ คุณลูกๆก็กินได้เช่นเดียวกัน ใครไม่อยากผสมกับนมวัวก็ผสมกับนมถั่วเหลืองก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเอสก็เป็นคนแพ้นมวัวนะทุกคนก็เลยไม่ค่อยได้กินกับนมวัวก็จะกินกับนมถั่วเหลืองนี่ อันนี้ก็จะเทมาให้ดูนะครับแต่ปกติไม่ได้กินเยอะขนาดนี้ทุกคนเพราะว่ามันอยู่ท้องกินเป็นมื้อหลักได้เลยนะเอสก็จะกินตอนเช้าตอนตื่นนอนเวลาแบบตื่นขึ้นมาก็กินข้าวเป็นอันนี้เลยเป็นอาหารหลักแล้วก็มากินอีกรอบนึงประมาณตอนเที่ยงๆแต่ว่าน้องก็อยู่ท้องอยู่นะครับทุกคน ใช่ บางวันถ้าทุกคนเอตอนไลฟ์ประมาณแบบสิบโมงก็กินอันนี้แหละก่อนขึ้นไลฟ์อิ่ม นี่เลยนี่เลยอร่อยอร่อยนะครับผม ซึ่งวัตถุดิบที่ของเขาใส่มาก็ดีนะครับทุกคนใช้ผลไม้ส่งตรงจากฟาร์มเลยนะครับทุกคนได้ผลไม้เน้นๆผสมข้าวกล้องป๊อปนะครับเพิ่มคุณค่าทางอาหารเจ้าแรกในไทยด้วยนะทุกคน แล้วก็superfood คีนัวคิวนัวสามสีคอเลสเตอรอลต่ำแต่ประโยชน์มากมายทานได้หลายเมนูไม่เบื่อ หาซื้อได้ที่ TOPS supermarket ทุกสาขานะคะ บ๊ายบาย